สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้มค่ะ
กัฟครับ วันนี้มาพบกับ แก้มกัฟพากินพาเที่ยว วันนี้เราจะมากินกะเพราไข่ ก็จะไปกิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มกินได้เลยครับ แจกอุปกรณ์กินกันก่อนนะครับ ทำไมของน้องต้องเปื้อนด้วย
กลัว
เรามากินข้าวกะเพราไข่เจียวกันนะครับ อือหือ ข้าวนุ่มมากเลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวนุ่มๆนะครับ มันลองกินไก่ไข่กันนะครับ อือหือ ไข่อร่อยมากเลยครับ เอาน้ำอะไรล่ะ
เพราะ
ข้าวกะเพราไก่ดาวนะครับ อ๋อเรากินน้ำอะไรอ่ะ เรากินน้ำอะไร
ก็น้ำเปล่าไงบอกว่ามันไม่มีน้ำ
มันเผ็ดมากเลย ผมจะดื่มน้ำ
กลับมาไม่มีกระติกน้ำทำไง
<laughs> พี่แก้มครับ ตักไข่เจียวให้หน่อยครับ เย้
ไอ้พอดเขามองข้างหลังอะ
เจี้ยเอ๋ย
อาจจะกินข้าวนะ แล้วสองนาที
อร่อยมากเลยครับ เยี่ยมน้องเพิ่งสอนไปหาวิธี
อยากให้เขาขับรถมาก็แล้วกัน
แป๊บนึงนะ ไม่มีอะไรฮะ หือ ไข่นุ่มมาก รับรอง ออกกล้อง พี่แก้มไอ้ตันยังมาจบป หกแหมกะ
อืม
เขามองยังก็รู้ว่าเป็นโรงเรียนน้องอ่ะ คำใหญ่
วันนี้สถานที่ถ่ายก็โรงเรียนของน้องกัฟนะทุกคน โรงเรียนน้องกัฟวิวดีดีเลยทุกคนเนี่ย สวยด้วย
มีรถผ่านด้วย
ก็ผ่านไปทางหนูเนี่ย
กินไข่คำใหญ่ๆ
ประมาณห้านาที
มึงก็กินไปดิ อย่างน้อยกินน้ำต้องยี่สิบวิอ่ะ เชื่อกูดิมึงกินอึกเล็กๆอ่ะ
สิบก็พอไม่หิวข้าวนะ
ฮะ
สิบก็พอไม่หิวข้าว
หรือก็น้องก็สิบก็พอไง
เออ
ก็บอกว่าถ้ากินน้ำรอบนึงอ่ะยี่สิบวินะ ยี่สิบวิ
อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่สิบนาที อืม ครูอ๋อยยังไม่กลับ
ทำไมเสียงดังสุดกล้องเลยนะ
กินข้าวกันพ่องเลยครับ อือ อร่อย
ทุกคนเราลืมกินอ่ะเรากินทีหลังก็ได้เนาะ
ใช่ เบาๆหน่อยพ่อ เออ
เออ
<laughs> น้ำมันหมด
<laughs> อ่ะ เค็มทุกคนเค็มมาก พี่ขอกินน้ำก่อนนะ
ขอหยอกก่อนได้หรอ น้องเป็นคนบอกให้พี่แก้มเติม วันนี้น้ำเปล่านะทุกคน
น้ำแก้วโอ่ง
เอาไว้ฝั่งพี่แก้มเลยนะ หมา เอาเก้าวินะ ฮะ เอาเก้าวิเอาเก้านาที
กดให้หน่อย เอาข้างล่างนะ
กินต่อกันนะ
กูกินแล้วกูไม่หิวข้าว
มีกล่องติดอยู่นะ
อืม
ต่อต่อต่ออย่างบ้า
ขอบคุณ
เนี่ย
น้อง
ตอนนี้ เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
มันจะมาจากที่
แล้วก็เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย